ดาล่า
จ้ะแม่
ลลิตาแม่ให้ลูกๆนี่พากัน ไปไล่มันลงจากเหล่าเด้อ ไปไล่มือนี่เลย
แม่อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขาถ้าแม่บ่มักเขาน่ะเดี๋ยวดาราสิส่วนน้องๆน่ะไปจัดการไล่มันหนีเองดอกแม่
จิตใจคนสุมือนี่มันต่างเก่าบ่คือหลัง ของอีหยังพากันแพงบ่แบ่งปันคือคีบ ไผบ่มีเงินซื้อมาขอกินบ่มีค่า เขาบ่มองหอดหน้าสังซ้ำสิซ้ำใด ที่ดินเฮาซื้อไว้ไผสิอยู่ต้องมาจา ถือเอาความวิสาสะ บ่เก่งใจเจ้า เฮาผู้มีสิทธิ์เบา ให้เขาไปหรืออยู่ บ่แม่นฉันนี่คู่ความเป็นจริงจังสะอัน วันนี้ สีไลนี้ นี่นา
ทุกบ่มีพี่น้องมองลำพ่อตาพี่น้องเอ้ย ถ้าข้ามตาสองกาพอทางกระม่องเกิดเลยบ่เจอผู้เป็นเอื่อยขึ้นหากระไดเป่าสาแล้วนอนอยู่เราหลายมือผ่านมาคำตาเอ้ยเฮ็ดจังใดข้าวนี่มันม้วนกับคำตาต่อครับ
มองเบื้องบนเป็นสีฟ้า เมฆาไหลเป็นก้อนเงา ในใจเฮาคิดกลุ่มลุ่มเล่าอังอุลา เกิดเป็นหวานมองแต่ป่า น้ำตากองน้องไหล แม่หนีไปเลื่อนลาว่าสิมาก็คอยเกิด นอนละเมอฝันเห็นหน้าเอื้อยจำปาภาวะตื่น ลูกขึ้นยืนกระเสลมเศร้าก้มส่องแต่ทาง คอยหลายวันกับปะวาง ทั้งข่าวกะค่อยปิดใกล้จากวันเป็นอาทิตย์บ่คิดนำคือคำเบา มีพี่ไส้ไปขอเขาน้ำหลวงตาหามาสู่ เฮือนบ่มีสิอยู่ นอนอาศัยอยู่ละเอา แม่เล่าทิมบ่ห่วงใย ในยาม นี้ สามพี่น้องขอเข้าวัดมากิน แม่บ่ผินหลังมองสองทางก็ค่อยเกิด ไอ้เตง
เป็นจังได้
เอ้ยจำป่ากับแม่เล่าคือมิดมีแท้
จาก
ปานนั่นบัดว่า มีเฮือนอยู่แล้วสิกลับมาหาพวกเฮา
แม่นอยู่
สองทางบันไดกับบ่เห็น เบิ่งดูล่ะ น้องสงกาก็นอนอยู่เทิงเล่าข้องแต่แม่ มือใดเจ้าก็ไปเอาตั้งแต่เขาวัดไม่ผมกิน
แม่นแล้ว เกิดเป็นมาเมื่อใดก็ได้ เพื่อนสร้างบ้านซองไก่สร้างบ่ทันแล้ว มือใดมือใดก็ญาติแต่เข้ามาเข้าแมวอยู่วัดกับหลวงตามากิน เอ๊ แต่ว่าก็ว่าเถอะ บักสงกาเฮาเนี่ย มันพากันตื่นไปนอ ฮะ
มันได้นอนไปบู๊เมื่อคืนนี่ ผมซ่อมเมืองน้องนั่น มันไห้อยู่เบิดคืนเด้
เอา
มันคือสิคิดฮอดอีแม่กับเอ้ยจำป่า
ว่าตี เอ
บ่ตาใสไปบ่คอง มองทางบ่เห็นหุง หมู่เขาจูงต่อสนตามก้นอย่างน้ำ
อย่างเรื่องสู
เดินมาใกล้บ่เมื่อยซ้ำ ใจหำคะนิ่งหาสาวจำป่าผู้หมายมักบ่มีไม้มาง เดินตามทางมาไกลเฮือนจำป่าบอนหมายว่า มองบ่เห็นยังอุตสาขอบอยากมาปากเว้า นำเจ้า ย้อนหักเอง นี่นาหอดงานผู้สาวไปให้เดี๋ยวนี้
เอาคุณมาเอ้ย
เออ
ฮอดเฮือนผู้สาวแล้วเด้เอาจังซี่ซะ
เฮ้ยว่างได้ให้
ให้โตน่ะ เข้าไปเล่นสาวจำปาเด้อเฮาสิถ่ายอยู่ข้างนอก โตกล้าไปบ่
โอ้ยเป็นอย่างเฮาสิบ่กล้าเพื่อนผู้สาวเฮาเนาะ
เฝ้าไปเฝ้าไปก็สั่นน่ะเฮาถางนอกเด้อ
แน่แน่บักบอดบักบอด
เออเออแม่นหยังนี่นี่
มึงอย่าถือไม่
ฮะ
เขาจะว่ามึงตาบอด
อุ้ย
เออโอ้ยบ้านี่แม่
เออเออไม่อย่างงี้นี่
เบิ้งยังตรงๆดีๆเข้มๆกูจะบอกทางซ้ายจักหน่อย
ใส่ เฮ็ดเฮ็ดดีๆเนาะเฮ็ดดีๆเนาะ
ซ้าย เออ
ของว่าเฮาบ่ตา
แปลงซ้ายแปลงซ้ายแปลงซ้าย
ใช่เห็นบ่
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก ยังเร็วกว่านั้นเนี่ยเขาจะว่าตาบอด
โอ้ยเนาะ โอ้ย หาคนได้เนาะ
ผู้อ่านก็บอกมันเนาะ
เจ้าคือตัวข่อยวะ
เอามันมาไหมพ่อ
บอกแปลงไหนมึงก็แปลงตามน้องบักฮะ
เอากับคนบ่เห็นหูเนาะ
แม่นบอก เออกูกูวางไม่กูกูหยอกซื้ออย่ากูเป็นบาปกรรมเด้อ
สั่งเด้ ค่อยๆให้เจ้าเป็นอีหลีแล้ว
เอาเบิ้งสิ มึงตั้งกูตั้งมึงแปลงไหนแปลงนั่นล่ะไปตรงเลยวะนี่
ตรงเล่นบ่
เออ อย่าสงสารหลายคือมึงตาบอด
เออ
เออย่างไปมึง เออ
โอ้โห ขอโทษครับจำปาไอ้ขอโทษหลายๆล่ะไอ้ไม่ได้ตั้งใจ
กูบ่แม่นจำปาได้อเดี๋ยวนี้
บ่แม่นจำปา
เออ
เอ้า ผู้ใดสนิครับ
โอ้กูนี่ละจำเต้งนะ
จำเต้ ลุงเตงตัวนี้โอ้ยผมขอโทษหลายๆครับผมไม่ได้ตั้งใจผมมาสิมาหาสาวจำปาสะดอก
ลุงเต็งมาจะเอ็นกับลุงเต็งมาตัน
เอาก็เอื่นไปตัวเนาะ เฮาเข้าทางผู้ใหญ่ดีเด้ อัน ลุงสาวจำปาไปไสน้อครับสาวจำปาอยู่เฮือนบ่
เอา จังไดจังมาเอิ้นลุงบาทเนี่ย ยังบ่ทันได้อยู่น้ำกันอยู่จังไดจังมาเอิ้นลุง
เอา จังใดจังใด เฮาก็สิเป็นพ้องแผ่นเดียวกันอยู่แล้วเฮาเป็นพี่น้องกัน
พูด เว้าปานเขาสิอยู่น้ำเจ้าของ เว้าปานเขาสิมักเจ้าของ
เอาหมู่ข่อยก็มักกันแต่ดนเด้ล่ะ
ปานนั้นเหรอวะตี
เออ สาวจำปาบ่อยู่ป่ะครับ
<laughs> โอ้โหยนี่แหละนอกเพิ่นเอิ้นว่าคนตาบอด ไปไสมาไสก็เลยบ่เห็นหยังนำเขา เอ้ยจำปาเล่าบ่อยู่ตัวเพื่อน
เสียงคือคุ้นๆเนาะ
เฮาค้ำตาเฮาค้ำตา
โอ้ คำตาตีเพื่อน
เออ
อุ้ยไม่ได้เห็นกันดนนะเฮาก็ได้นะเพื่อนนะ
ข้ามไง เพราะป่ามันเคยเห็นหน้าเขาเนาะ
เอาเขาก็สิรอคือข่อยตัวงูข่อยเนาะ
ไม่ได้ฟังเสียงโดดไม่ได้ยินเสียงโดดมึงกับว่าจากเม็ดเว้ย
เอาจักแล้ว ข่อยกระย่านเขาว่าข่อยตาบอดเนาะ
เอ้ยจำปาเล่าบ่อยู่ดอกเล่ากับอีแม่ย่ายเฮือนไปอยู่พุ่นน่ะ ทั้งเพชรบูรณ์ ว่าท่านได้กลับมาอยู่
เพชรบูรณ์โอ้ยเสียดายเด้เสียดายเด้
แม่น
เสียดายยัง
มาว่าท่านเด้
ไม่อย่างข้าได้อย่าง
เอามาท่านก็สิพ่อได้ขอที่อยู่ย่ามขึ้นห้อยก็จะไปหาเขายุ่นเด้
โอ้ยบักฮาตาบอดกูจะกิ้มตาใส่ห้างงูแดงกูดิ
เอา
ขอที่อยู่พระบาทมึงอ่านได้แท้
โอ้ยขออ่านว่าได้เขามีดเลขาอยู่ดอกเว้ยเจ้าเลย
ไผ่ นั่นว่าบ่บ่งกูตัว
เราบ่อยู่ อยู่เดี๋ยวนี้เนี่ย มีแต่แต่เฮานี่กับไอ้เตงกับสงกาพูนนอนอยู่เทิงเล่าพุ่น
โอ้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีหม่องอยู่หม่องอาศัยบัดติเพี้ยน
บ่มีเหลว
คือได้นอนเล่าเงี้ยนไปใส่
แม่เล่า แม่ แม่เล่าขายทีเพิ่นก็เลยมามั่งเอาเฮือน
โอ้ เดี๋ยวไอ้จะเล่าเนี่ย
เหลือแต่เล่าพ่อให้พวกผมได้อยู่ส้นอีแม่เล่าว่าสิกลับมาหับก็บ่เห็นเรากลับมาจักเทื่อ
เล่ากับฟ้าย่างข้างเดียวฝนว่าผาสุติ
กับผาอยู่นั่นแหละยามมันตกกระได
ว่าแต่ละตนขอแห่บอด
เฮ้ยเอาจังสี่น้อยอ้วนเนาะ
ฮะ
ส่วนเขาไปอยู่งานเนาะเนาะ
เริ่มเขาอยู่เฮียน
อือ
แม่นมาล่ะ
แมนเดี๋ยวสง บุญมานี่รับ ผิดชอบเอง
ว่าอีกตัว
เออเสื้อผมโหลด
เออ
อัน ลุงเตง
ว่าจังไหน
อันมูเจ้านั่น สามคนน่ะบ่มีหม่องอยู่แม่นบ่ ไปอยู่เฮือนน้ำน้องเขยไปอยู่น้องน้ำน้องเขย
โอ้ย พ่อสิบ่ว่าติ
โอ้ยเสื้อข่อยนี่พ่อข่อยใจดีใจกว้างใจงามขึ้นอย่างนี้
แม่นอยู่บ่ว่าเพิ่นสิบ่ด่า
บดาเสื้อข่อย เสื้อเฮาโหลดข้ามตาพ่อเฮาใจดี
แม่นบ่เพื่อน
เออเสื้อเฮา
โอ้เว้าอยู่นี่เพื่อนสิเฮาไปอยู่นำ
เออไปอยู่น้ำเฮาน่ะหมู่โตสิมาอยู่จังไดนี่งานซ่านบ้านซองกับบ่มีไปอยู่น้ำเฮาก็ได้เด้อเพื่อน
โอ้จิตใจดี้งาม
โอ ย
อดสบาแน่เฮาคือมาดีใจแท้โตคือเป็นคนดีแต่เพื่อน
ดีใจ
จังสี่ละดูแลกันย่ำทุกย่ำยากสิละ
โอ้ยแสดงมีหม่องอยู่ไหมเหรอบาดนี้
เออ เออเออเออพอดีละพอดีละ
เป็นไง
คันสิเฮาไปอยู่น้ำอีหลี เฮาว่า ให้ตัวนี่ ไปเกี่ยวกับคำตาเนี่ย
เออ แมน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 
โอ้ยมูโตกับภาพกันไปว่าตัวตีบเนาะเสียวสิไปเจียบักสงกาจังได เฮาบ่เห็นหุงได้นี่มิ
เอา โตสิไปขึ้นยากอย่าง โตก็เป็นตา บักนอนอยู่เราหนนะ บักสงกาหนนะก็เป็นขาให้โตหนตัว
ปอบเอ้ย
<laughs> เจ้าก็เว้าไป เนาะ
จะบอกอย่างนั้นเจงไอ้เต็งเดี๋ยวใจอยากว่าของเขาเนาะ
เออ
เอา
อืม
ให้บักอันนี้เป็นขา
เอาที่
เออ
ให้บักอันนั้นเป็นตา
เออแม่น
มันยังค่อยแมน
ตาบอดเกียร์ขาลอยปอบเกี้ยว่าของเขาจิ้มตาขึ้นตาบอดเอาตาเปี้ยนบอดได้
โอ ย เออ
อยากเป็นพี่ให้เขาก็ไปเกี่ยวเขาอยู่เล่าน่ะ
ดีว่าสิบ่ฮู้จักสันดอก
จูงมันไป
มามาได้บ่
ได้บ่ เฮ็ดได้บ่คันอยากเป็นไทยพี่น้องเฮานั่นน่ะ
โอ้ยเขาก็อยากเป็นอยู่เอาเจียกับจิเลียสนะ
เมื่อ ไปบอดไปไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยว
มามามา มา
น้องกาเออยูยู
พี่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  พี่พี่ค่อยๆย่าง
มาไอ้มา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ไปเนาะ
เศร้าหนาเศร้าหลังเลยถือเศร้าต้นกล้วยเสี้ยนได้มันจะหนามได้อยู่หันน่ะ
มีดอกทางดีก็ยังนี่
เออ
มาไอ้มามา
ปุ้ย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 
ไปนั่นละนั่นละกอดเอากอดเอา
นาน
โอ้ย
เวียงว่าต้นกล้วยเสี้ยนน้ำปัก
โอ้ยเจ้ากระไดเนาะพ่อลุงจังสุกข่อยไปทั่วที่ทั่วแดนคักเนาะ
พี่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 ทั้งพี่
ว่าบักเต็งแล้วว่ากูนะ
โอ้ย
น้ำกันเบิดละ
ยิบน้ำบอกให้มันแน่
โอ้ย
ปาดน้ำทั้งปากเพิ่นเต็มตัวรถเนาะ เกียร์ไหวบ่เลยนี่
โอ้ยไหวตัวแต่รถทิพย์ล้อกับขี้เกียร์มาเด้อ
ตาบอดว่าไงเนาะ
ขาหักเตะสูง
โอ้ยคนตาบอดเนาะ
มามา
หนึ่งสอง
สองสามอึบโอ
โอ้โอ้โอ้
้
โอ้โอ้
ยสุดยอด
โอ้ย
จังคือ
พร้อมแล้วมาไปอยู่น้ำอายเลยเนาะ
ครับ
เอ้ยจังสิแหละจังแมนพี่น้องกันเนาะ
ไปเน่าก้อนมุกกูมุกสิยาง
ปาดบัดนี้เราบัดสิมีบ้านอยู่
เออไปอยู่
กูดอก
นี่ละ
ก็ต้องเป็นห่วงดอก
ผู้หนึงเป็นขาผู้หนึงเป็นตามันสุดยอดนี่ละมันจะได้เห็นมองไป
โอ้
โอ้ยเหยียบกันเหยียบ
ห่างเอ้ยโอ้ยหนอจังมาขวางทางอีหยังดอก
โอ้ย
อาจจะแม่น
คนที่ไปอยู่นี่แม่
จะแม่นมึงมีตาเนาะ
ไปใต้จังน้อย
เออไป
ไป
ดีใจหลาย
ทาง
โอ้ย
นำทางกันนำทางกัน
ตัวปาก
ไป
ซ้ายไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
เออ เออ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 
บุญมาเจ้าเกียเอาผู้ขาพิการพี่น้องเอ้ยกลับเฮือนสั้นไปอยู่น้ำดอมเจ้าสะ
เออ
รุ่นรุ่น
แล้วบาด
เอา
ย่างไปทางหน้าในแม่ละเนาะ
เออ เออ เออดีๆดีๆดีๆ
โอ้โอ้โอ้ ไปไปไปเข้าไป
หลายเดือนแล้วก็หากว่าน่านเกิน สิหลอกเอาเงินท่องพอกระเฉยป่านนี้ ใจบ่ดีเลยเว้าท่วงถามทางพอหรือหากบ่คิดพอข้ามเว้าก่อนมาล่องไปจ่าต่อพอเล่าตอนนี้มันม้วนต่อได้แล้วครับ
ถึงฤดูฝนฟ้า เมฆไหลมาฟ้าตั้งเงา อุณหภูมิอุดเอาหัวลมเต้าผัดใส่ภู กบเขียดหู ห้องห้ำหาฝนบ่ทันโดนกะห้วยลง หำลงพุ่มพื้น
ป่ากระบืนหาน้ำ ถึงยามบักหอยไต ฝนตกมาหาใหญ่ พากันไถวานกานาน้ำกระเจิงน้อง สามสี่คนพี่น้อง มีแนวคิดให้พาอุก
ตื่นขึ้นมาเฮาลุกจากที่นอนแต่ตอนเช้า คอยเจ้าเว้าคุยกันน้องและพี่ มันค่าใจเอานี้ มีปัญหาตั้งแต่เช้า ทางอาเจ้า จงคอยฟังเออเออเออนี่นา
อาอิงอ่อนครับ
ว่าจังไหนลูกหลา
ผมมีแนวสิถามได้ด้วยเนี่ยอาอิงอ่อน
เอามีเรื่องไหนสิถามอาล่ะลูก
อีพอแล้วว่าสิหลอกแต่งงาน กับหน้าจำปา จนป่านนี้นะมาอยู่เฮียนเขาโดนแล้ว อีพอคือเหตุจังไหนเนี่ยว่าสิเอาหลอกแต่งงานเอามุ่นเอามั่งเขาเดี๋ยวนี้อ่า
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวอาสิจัดการเอง
มันโดนเลยเดี๋ยวนี้
โมเมนต์อีพอแล้วหลงมักหน้าแล้วหรอบอกครับ
เอา จังไหนจังว่าจังสัตว์ลูกหลา
ผมสังเกตมาตั้งแต่โดนแล้ว ย่ามมือเศร้านี่อีพอแล้วสิหวีผมเป่ย ปานผู้เบาซ้ำหน่อยบ่ได้ครับอา
ป้าดบอกกูสูแรงเถอะบานนี่
แม่นเหรอครับ
ปัดจิเถอะเดี๋ยวมานี่อาสิจัดการเองพี่คำสิง
เว้ยเว้ยเว้ย
มึงมานี่แล้วบักโตนี่บักซี่เก้า ปัดที่โทปัดที่โท
ว่า อ่อน แล้วมึงเป็นบ้าอหย่างพาลูกพาหลานจมตะเสาตะเซี่ยวปานไหนแล้วเนี่ยฮะ
บ่เป็นบ้าจังใดข้าอยู่ใจข้าวนี่มีคำถามให้เว้าซื้อ ทางฝ่ายน้องนี่อยากลองเว้าความจริงมึงดูพี่คำสิง เจ้าหลงมักหลงหักไอ้จำปาคือทนงศักดิ์กับพิรักไปหรือติ
เว้ยเว้ยเว้ย
ย่ามมือเศร้าหวีผมไปแซงไปแซงผมไปแซงไปแซงมันหนีไปใส่ผู้ไหนหันมึงเลยหนีไปใส่จำปาเจ้าบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่คำสิงอ่อนว่ายามเป็นเด็ดขาดเลยมื้อนี้
เว้ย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  เว้ย ปาดโถ
ปาดที่โท
อีห้ากินหัวกินหางกินกาตลอดตัวมึง ยังไม่ยังไม่ยังบ่แห้งอุ้ย มึงใจเย็นๆเลยก่อนอ่อน เดี๋ยวนี้นะกูกำลังหาทางคิดอยู่ว่าสิเอาวิธีใดที่ล่อเงินเขาน่ะ คนยังกูบอกสิไปหลงมักคนไหนง่ายๆน่ะ มึงจำใส่สมองไว้ว่า กูเป็นอ้ายมึง
แน่นะ
เออ
เที่ยที่สองแล้วนะนี่นะ
มึงเจ็ดเย็นรวด อย่าปากอย่าปาก ได้ยินเสียงเขามาไปแม่เขากำลังมาเว้ย
เขี่ยมันแล้วมันทัว
นี่มาตั้งพิสูจน์น่ะ โว้
กำนัน
อ้าวยาย
โอ้ยยุบความหนาเฮี้ยงตากันพอดีตัวนั่น คือว่าตอนนี้นั่น จำปาได้แต่งผ้าขาวผ้าน้ำไปเรียบร้อยแล้วเชิญกำนันและคุณนาอิงอ่อนและลูกลูกๆน่ะไปกินข้าวเศร้าได้แล้วจ้า
ยาย อันว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเพราะท่านอยากท่านหิวปันใดดอกแต่ว่าตอนนี้นะ ผมน่ะมันฮ้อนใจเสน่ห์ เรียกที่เฮาคุยกันตกลงกันไว้ว่า ยายสิยกจำปาให้แต่งการแต่งงานกับผมน่ะ ยายท่านบอกท่านจ่ากับลูกกับเต่าหล่ะไป
ว่าท่านได้เว้า
เอา ยังไม่ท่านบอกกับลูกกับเต่าอีกนะ โอ้ยยาย ค่อยน่ะมันค้นใจห่อนเด้ เอาจังสี่ซะ ถ้าพ่ท่านได้บอกได้จ่าได้คุยกันนะก็คุยกันซะ ค่อยจะได้คำตอบมื้อนี้วันนี้สันเด้
จ้า
เอาจังสันเด้อ
จ้าขั้นสั่นเชิญกำนันนั่นเข้าไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวฉันสิเคลียร์กับลูกกับเต้าได้ความจังไดฉันสิเอิ้นบอกเด้อ
เอาจังสันเด้อยายเด้อ
จ้า
มามานี่มานี่มึงมานี่
อย่าแต่งไทย
เข้ามา
แม่นแม่แล้วเว้าอีหยังกันกับพ่อกำนันคือจังมีรับลงคมในอีหยังนี่แหละเอ้ย
บอกจำปาอีแม่นั่นเราสิเอาตัวน่ะไปแลกที่เฮียนกับพ่อกับนั่น
ฮะ
พวกเอี้ยนี่เว้าหยังกับบ่ได้ แม่น ตัวน่ะไปเว้ากับอีแม่เอาโลดเด้อล่ะเด้อเว้าแนวใดแล้วก็บ่เสียฟังความพวกเอี้ยเด้อนี่
เอ้ยแต่งไทย เสี่ยวจำปาไปแลกเอาทีเอาให้เอาหน้าได้จังใดจำปาบ่แม่นสิ่งของได้เอ้ย
มันขึ้นอยู่กับตัวแล้วล่ะตัวน่ะไปเว้ากับอีแม่โลดเด้อไปไปไปเว้ากับเราไป
คิดเอาดีๆเด้อเอื้อย เจ้าคิดเอาดีๆเด้อ
แม่ มันแม่นอีหลีติแม่ที่อย่าแต่งไทยเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าสิเอาจำปาไปแลกเอาให้เอาหน้าท่านเศรษฐีเพิ่นน่ะแม่
แม่นอีหลีล่ะจำปา
แม่
แม่นคือความแต่งไทยวาอยู่
แต่จำปาบ่ได้มักเพิ่นเด้แม่
จำปาใจเย็นๆลูกฟังแม่เว้ากำนันน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักจำปาเพิ่นอยากสิแต่งงานกับจำปา แม่ว่า เพิ่นกะสิยกหน้าให้สร้างเฮือนให้เฮาอยู่แม่ว่าพ่อเอาเอาซะเนาะล่ะเนาะ
แม่ จำปาบ่ได้มักเพิ่นจำปาว่าเฮากลับเมื่อบานไปหาน้องสงกาดีกว่าเนาะแม่เนาะไปเมื่อบานเฮาในมื้อนี้ล่ะแม่ไป
กูบ่ไป
แม่ฮะ
แม่
ขั้นกูอยากอยู่บ้านเก่ากูสิย้ายมาเฮ็ดหยัง คำกับบักสงกา สองคำกับบักสงกามึงไปห่วงมันหยังอีน้องพิการจังสันให้มันตายทิมไปโลดมึงมาห่วงกูกูเป็นแม่มึงน่ะน่ะ
แม่ จังไดจำปากับบ่มักเพิ่นจำปาเอาบ่ได้ดอกคันแม่บ่กลับก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวจำปากับน้องๆนี่กลับก็ได้ไปละ
แม่นแม่นไปไปใหญ่ไปกลับกลับกลับไป
ไปเก็บเอาสิ่งเอาของมาเมื่อนี้ละไป
ไปถากว่ามันเขาถ่าเฮาอยู่บ้าน
พวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าพวกมึงเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปแม่แต่ก้าวเดียวแล้วก็บ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่
แม่
ป้าโต กลับมาดิ
จะแม่นเนาะยายอันนี้
นางลง ฟังกูเว้า โอ้มึงฟังให้ดี ที่เฮาย้ายจากความทุกข์ความยากมาย้อนหยังเฮาอยากมาห่างมามี กำนันน่ะเพิ่นมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองเกียรติยศศักดิ์ศรีถ้ามึงแต่งงานกับเขาแล้วก็น้องทุกคนเนี่ยก็จะได้มีหมองเพิงผ้าอาศัยแม่ก็จะได้มีหน้ามีตามึงก็จะได้เป็นคุณนายมึงบ่มากบ่ กูจะถามมึงอีกคำว่ามึงเสียวว่าเอา
แม่ จำปาเอาบ่ได้ดอกแม่จำปาบ่มักเพิ่น
มึงบ่เอาเป็นบ่หัว
อย่าจำปาเฮ็ดอีหยัง
ปาดโธ่
คันเอี่ยเราบ่มักบ่ต้องบังคับเอี่ยเราดอกครับแม่
มึงหุบปาก
แม่น
ผู้ใดบอกมึงแสดงความคิดเห็นมึงเงียบ
อีแม่ผัดผู้ข่อยนี่เดี๋ยวอยากได้นี่ข่อยก็มีสิวนี่อยากได้เจ้าคือไปผู้ข่อยเอาแม่
เขาว่าเอามึง
เป็นหยัง
เขาว่ามึงบ่สวย
เอา
เขาต้องการแต่งงานกับจำปาทอนนั่นพวกมึงเงียบ มึงคิดให้มันดี แค่แต่งงานกับเขาแค่นั้นน่ะ มันจะตายสันบ่ ฮะ ทำเพื่อแม่ทำเพื่อน้อง มึงเห็นได้บ่
แดงได้
อีแม่เราเบาน่ะมีเหตุผลอยู่ในเอียบ้านนั่นน่ะ คันเฮามีทีเฮียนคันเฮามีเฮียนอยู่นั่นน่ะเฮาน่ะก็ไปหับเอาน้องสงกามาอยู่นำเด้ เอียว่าเอาซะเนาะเอาซะ เอาคือคำอีแม่เราเว้าซะล่ะเยว่านั่น
ดีๆเด้อ
ข้า บ่ออกบอกบ่ได้ เป็นเรื่องใหญ่ทางปัญหา แก้บ่ตกก็ยังคา โยนหายใจ นี่ แต่งไทย
เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาเอื้อย
เฮ็ดเพื่อน้องเฮานี่สิได้ไปเอาน้องมาอยู่นำเด้
จำปาเอ้ยขานเฮานี่ไกลพ้น คนทางหลัง ยังให้ห่วง ความได้ใจบ่หายสวงดวงเอ้ยดวงมาคับแขน แสนสิเป็นกระบอกไก่ ฟังแม่หายแล้วจมอารมณ์
โกเลี้ยงมึงมา ตั้งแต่ตีนท่อฝาหอยจนห้อยท่อฝาบาทเลี้ยงไงแล้วคุณแก้วสังบ่มีแท้
ลำเลิกเอา บุญคุณ ว่าเพิ่นเป็นคนเลี้ยง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่